ถ้าอยากให้รางวัลชีวิตเราสักครั้งหนึ่งการนวดและการสปาก็คือตัวเลือกที่ดีเลยความผ่อนคลายหายเครียดหายปวดหายเมื่อยวันนี้ก็เลยอยากมาแชร์อีกหนึ่งร้านที่แทบจะครบวงจรที่มีทั้งการนวดและสปาที่หลากหลายราคาเป็นกันเองอยากจะมาแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆหรืออยากแค่
ได้ทั้ง อยาก
relax ก็มาเลยที่นี่หมอนวดก็มืออาชีพบรรยากาศร้านก็ดีเพียงแค่เดินเข้าไปนะก็รู้สึกผ่อนคลายมากแล้วว่าร้านก็หาง่ายอยู่เลียบกับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแค่นี้เองชาวระยองปลวกแดงหรือใกล้เคียงเนี่ยกด save กันไว้เลยเพราะวันนี้ต้องพามากันที่จิดาภามาสสาจ& สปาเพียงแค่เดินเข้ามาในร้านก็สัมผัสถึงความสบายแล้วอะบรรยากาศร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ดูสะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายใน โดยเฉพาะห้องนวดต่างๆที่เขาใส่ใจกันมากๆทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายตัวทั้งที่ยังไม่ได้นวดเลยใครมารอเพื่อนรอแฟนเขาก็มีห้องรับรองห้องแอร์เย็นสบายทีวีจอใหญ่ในส่วนรายการต่างๆเขามีให้เลือกหลากหลายเลยราคาดีมากเริ่มต้นแค่350เทียบกับบริการและสถานที่ถือว่าถูกมากเลยนะเหมือนได้นวดกับโรงแรม5ดาวเลยซึ่งวันนี้ที่เรามารายการแรกที่เราเลือกเป็นนวดอโรมาทองคำซึ่งเขาจะเริ่มจากการคลายเส้นทุกจุดของร่างกายเราปวดเมื่อยหรืออยากให้เน้นตรงไหนเป็นพิเศษก็สามารถแจ้งเขาได้เสร็จจากขั้นตอนแรกเขาก็จะลงตัวอโรมาทองคำซึ่งในตัวนี้มีทองคำแท้ๆผสมอยู่แถมยังมีกลิ่นหอมให้เรารู้สึกผ่อนคลายตลอด1ชั่วโมงเต็มซึ่งอโรมาทองคำตัวนี้มีส่วนช่วยเรื่องผิวพรรณและยังบำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นโดยการนวดผ่านหมอนวดมืออาชีพจริงๆโดยพี่นัทมีอาการออฟฟิศซินโดรมพี่เขาก็จะเน้นเรื่องคอบ่าไหล่หัวเป็นพิเศษเลยคือน้ำหนักมือดีผ่อนคลายหายปวดสบายมากๆจนพี่นัทนี่หลับสนิทไปเลยไหนๆก็สบายตัวแล้วไปสบายหน้าด้วยนวดหน้า5ขั้นตอนกันดีกว่านอกจากได้ผิวพรรณที่ดีแล้วอันนี้คือ relax มากๆขั้นตอนแรกจะเริ่มจากการ clean หน้าล้างสิ่งสกปรกต่างๆและเครื่องสำอางออกก่อนต่อด้วยการ scrub อย่างอ่อนโยนเบามือขั้นตอนนี้จะช่วยการผลัดเซลล์ผิวแห้งกร้านจากนั้นเขาจะต่อด้วยการนวดให้เราผ่อนคลายอันนี้คือสบายมากๆแน่นอนหลับเช่นเคยนวดดีมากน้ำหนักมือดีมากรู้เลยว่าผ่านการ train มาอย่างดีไปต่อกันที่ขั้นตอนบำรุงมาร์คทองคำเป็นตัวช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำและผิวพรรณอ่อนเยาว์จบขั้นตอนนี้ก็จะมาปิดรูขุมขนด้วยผ้าเย็นจะช่วยปลอบประโลมผิวและลดการระคายเคืองปิดท้ายด้วยการผลักวิตามินเข้าผิวทำให้ผิวได้รับการบำรุงอย่างล้ำลึกและมีประสิทธิภาพมากกว่าการทาครีมทั่วไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนและทำให้ผิวอ่อนเยาว์เราบอกเลยนะว่าการมาร์กหน้าแบบนี้คือฟินมากๆสาวๆที่อยากดูแลตัวเองเราแนะนำขั้นตอนนี้เลยและอีกหนึ่งรายการที่อยากแนะนำกันมากๆคือการนวดประคบสมุนไพรเพราะเขาช่วยลดอาการปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อบรรเทาอาการอักเสบแถมตัวสมุนไพรที่เขาใส่มาก็ยังช่วยในการผ่อนคลายและยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตอีกใน1ชั่วโมงเต็มจะเริ่มจากการนวดโดยใช้ oil ก่อนและเช่นเคยอยากแก้อาการตรงไหนก็สามารถแจ้งเขาได้จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการนวดประคบสมุนไพรเอาจริงๆนะอันนี้คือสบายสุดๆเลยรับรู้ถึงร่างกายที่ say thank you เราเลยสมุนไพรไทยนี่มันเลิศจริงๆเป็นอีกหนึ่งที่เลยที่ใครอยากให้รางวัลตัวเองเราอยากแนะนำสุดๆหมอนวดนี่มืออาชีพมากๆน้ำหนักมือก็ดีของที่เลือกใช้ก็เป็นของคุณภาพบรรยากาศร้านก็ผ่อนคลาย relax สุดๆใครมองหาร้านนวดหรือสปาอยู่แนะนำที่นี่เลยย้ำพิกัดอีกครั้งเขาอยู่เลียบอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเปิดทุกวันเลย 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเนี่ยมาบอกพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแท็กครอบครัวแล้วมากันเลย